สวัสดีครับพบกับผมทนายวีรยุทธ์นะครับวันนี้มาถึงตอนที่ เจ็ดร้อยแปดสิบห้า นะครับดูย้อนหลังนะครับเข้าไปใน YouTube พิมพ์คำว่าทนายวีรยุทธ์จะปรึกษาหรือว่าจ้างหรือจะให้คำปรึกษาก็จะมีลิงก์หมายเลขโทรศัพท์ช่องทางติดต่อใน YouTube นั่นเองนะครับในตอนที่ เจ็ดร้อยแปดสิบห้า เนี่ยก็เป็นเรื่องของกรณีที่แฟนคลับได้มีความทุกข์ใจเป็นอย่างมาก จึงได้สอบถามทนายวีรยุทธ์เกี่ยวกับกรณีที่สามีและภรรยาเนี่ยอยู่ด้วยกันหลังจดทะเบียนหย่านะครับโดยภรรยาเนี่ยถูกหลอกให้ไปเซ็นใบหย่านะครับแล้วก็ตัวสามีเนี่ยก็ยังอยู่ในบ้านเดียวกันกับภรรยาเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นและมีบุตรด้วยกันโดยมีการช่วยเลี้ยงดูบุตรกันอย่างปกติ คำถามก็คือว่าการที่ตัวสามีนะครับไปหลอกให้ภรรยาเซ็นใบหย่าหลังจากนั้นก็อยู่ด้วยกันเหมือนเดิมเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเนี่ย กรณีนี้เนี่ยถือว่าการหย่าเนี่ยสมบูรณ์หรือไม่ตกเป็นโมฆะหรือไม่นะครับอันนี้เป็นคำถามที่น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งนะครับ เพราะว่าอะไรครับเพราะว่า ตัวสามีเนี่ยอ้างอยู่ทุกวันนะครับว่าทรัพย์สินที่ทำมา ทุกวันนี้นะครับหลังหย่าเนี่ยมันเป็นสินส่วนตัวของเขานะครับจะไม่แบ่งให้ตัวภรรยาเลยนะครับภรรยาก็ทุกข์ใจนะครับไม่มีทางจะแก้ไขทางทนายเนี่ยก็เลยจะแนะนำอย่างนี้ครับ การที่ตัวสามีและภรรยาเนี่ยไปจดทะเบียนหย่าโดยมีพฤติการที่อยู่ด้วยกันอย่างผัวเมียนะครับในบ้านเดียวกันนะครับหลังจากที่มีการจดทะเบียนหย่าแล้วเนี่ย ตามกฎหมายเนี่ยถือว่าการจดทะเบียนหย่าดังกล่าวเนี่ยเป็นนิติกรรมอำพรางเป็นนิติกรรมลวงเจ้าหน้าที่นะครับซึ่งหน้ามาตราหนึ่งร้อยห้าสิบห้าของประมวลกฎหมายแพ่งบอกว่าการแสดงเจตนาโดยสมรู้กันระหว่างคู่กรณีเนี่ยตกเป็นโมฆะแต่จะยกขึ้นเป็นข้อต่อสู้บุคคลภายนอกผู้ต้องเสียหาย เพราะการแสดงเจตนาลวงนั้นไม่ได้นะครับ ซึ่งในเรื่องนี้เนี่ยก็เคยมีเรื่องที่ศาลเนี่ยตัดสินไว้ในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบนะครับเป็นคำพิพากษาศาลฎีกาที่ แปดสาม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 ทับสองพันห้าร้อยหกสิบ เนี่ยวินิจฉัยอย่างนี้ครับว่าภายหลังจำเลยกับสจดทะเบียนหย่ากันแล้ว จำเลยเนี่ยก็คือสามีนะครับสเนี่ยก็คือภรรยานะครับ ภายหลังจากจำเลยกับสจดทะเบียนหย่ากันแล้วจำเลยกับสนะครับยังคงอยู่กินด้วยกันฉันสามีภรรยาโดยพักอาศัยอยู่ที่บ้านเดียวกันทั้งจำเลยยังเป็นผู้ดูแลสเมื่อยามเจ็บไข้และรับผิดชอบค่าใช้จ่ายต่างๆที่เกิดขึ้นจนกระทั่งสถึงแก่ความตายพฤติการดังกล่าวแสดงว่าการจดทะเบียนหย่าระหว่างจำเลยกับส ผู้เป็นสามีนั้นกระทำโดยมีเจตนาที่จะไม่ประสงค์ให้มีผลผูกพันกันจึงตกเป็นโมฆะใช้บังคับไม่ได้ตามมาตราหนึ่งห้าห้าวรรคหนึ่งก็หมายความว่าการที่สามีและภรรยาเนี่ยจดทะเบียนหย่ากันและยังคงอยู่ในบ้านเดียวกันหลังจดทะเบียนหย่าร่วมอุปการะเลี้ยงดูกันนะครับมีการพาไป เมื่อมีการเจ็บป่วยพาไปรักษานะครับแล้วก็มีการช่วยเหลือซึ่งกันและกันเหมือนเดิมปกติก่อนหย่าเลยนะครับศาลฎีกามองว่า ข้อเท็จจริงเช่นนี้นะฮะถือว่าเป็นการแสดงเจตนาลวงทำให้นิติกรรมการหย่าที่ไปทำต่อ อำเภอไปจดหย่าต่ออำเภอตกเป็นโมฆะนะครับเมื่อตกเป็นโมฆะคำหมายของโมฆะเนี่ยก็คือใช้บังคับไม่ได้สูญเปล่าเท่ากับว่าการหย่าไม่เกิดขึ้นเมื่อการหย่าไม่เกิดขึ้นทะเบียนสมรสก็ยังคงมีอยู่ฉะนั้นสินสมรสก็ขอให้แบ่งครึ่งได้เช่นเดียวกันถ้าสามีเสียชีวิตก็ต้องแบ่งสินสมรสให้เราก่อนถ้าการหย่าปรากฏข้อเท็จจริงต่อศาลว่าเป็นโมฆะนั่นเองนะครับก็จบในตอนที่ เจ็ดร้อยแปดสิบห้า ถ้าแฟนคลับชอบท่านใดนะชอบในคลิปวิดีโอตอนที่ เจ็ดร้อยแปดสิบห้า และเห็นว่าเป็นประโยชน์นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับทนายวีรยุทธ์พบกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ